สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เที่ยวงานเทศกาลต้นคริสต์มาสนะครับ ภูเรือครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วที่ทางอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับได้จัด งานเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือขึ้นมานะครับ วันแรกเปิดพิธีเปิดไปเรียบร้อยนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เป็นวันที่สอง วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนก็มีกิจกรรมมากมายหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีการวิ่งมาราธอนนะครับที่อยู่ในงานเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือ ครั้งที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็จะมีลานแสดงดนตรีนะครับที่อยู่ด้านหน้า ของบริเวณที่จัดงานนั้นนะครับ จะมี การแจกถ้วยรางวัลสำหรับนักวิ่งมาราธอนในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการแสดงของ ดนตรี ลูกทุ่งหมอลำชื่อดังนะครับ นี่ครับลานที่อยู่ด้านหน้านั้นนะครับ ก็เป็นกิจกรรม หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแล้วก็บริเวณที่ ให้กับท่านผู้ชมนะครับได้มานั่งชม ลานดนตรีนะครับแล้วก็ชมความสวยงามของต้นคริสต์มาสในตอนกลางคืนกับประดับด้วย ไฟแสงสีนะครับในคืนที่สอง ของการจัดงานเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่ สิบเอ็ด นี้นะครับที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับผม มายืนอยู่ตรงบริเวณด้านหน้า ของต้นคริสต์มาสนี้โอ้โหสวยงามมากนะครับตอนนี้ ด้านหน้าเวทีนั้นกำลังสนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ เป็นลานกิจกรรม ที่ได้จัดมีการแสดงนะครับแล้วก็มอบถ้วยรางวัลสำหรับนักวิ่งมาราธอนใน ค่ำคืนของวันที่สองของการจัดงานเทศกาลต้นคริสต์มาสอำเภอภูเรือ ในครั้งนี้นะครับ ความสวยงาม ที่ประดับด้วยไฟแสงสีนั้นโอ้โหท่านผู้ชมครับ ผมจะให้ชม อุโมงค์รูปหัวใจนั้นนะครับ วันนี้โอ้โหสวยงามมากนะครับ ไม่ว่าวันไหนครั้งไหนๆนะครับ ลานที่จัด ต้นคริสต์มาสนี้นะครับ ก็จะจัดทุกปีนะครับจัดมาแล้วต่อเนื่องถึง สิบเอ็ด ปีนะครับหรือว่า สิบเอ็ด ครั้งนะครับครั้งหนึ่งเราจัด หนึ่งครั้งนะครับ ในแต่ละปีนะครับสวยงามมากปีนี้นะครับเริ่ม เปิดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับไปจนถึง วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ได้รับชมคลิป เทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ ถ้าอยากจะเข้ามาหารับชมถ่ายภาพความสวยงามของ ต้นคริสต์มาสนะครับที่สีแดงเต็มไปหมดนะครับตรงบริเวณลานจัดงานแสดงนี้นะครับ หลากหลายต้นเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ทราบว่าจัดกี่ต้นนะครับ โอ้เยอะจริงๆคราวหน้านะครับถ้าเกิดว่าได้เจอ ทางด้าน ผู้จัดนะครับก็จะสอบถามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ทั้งหมดนั้น มีจำนวนประมาณกี่ต้นนะครับ โอ้เยอะจริงๆนะครับความสวยงามในตอนค่ำคืน ยิ่งคืนนี้นะครับที่เป็นคืนที่สองนี่โอ้โห ท่านผู้ชมหลั่งไหลกันเข้ามา ร่วมงานร่วมกิจกรรม ในการวิ่งมาราธอนแล้วก็มาถ่ายภาพชมคอนเสิร์ต นะครับ ที่อยู่ในลานจัดงานคริสต์มาสในครั้งนี้นะครับอุณหภูมิขณะนี้โอ้กำลังเย็นดีสบายๆเลยครับ ยังไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่นะครับ ตรงบริเวณที่เป็นต้นคริสต์มาสนี้นะครับเขาก็มีทางเดินให้เรามานั่งถ่ายภาพนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าช่าง ถ่ายภาพนะครับที่อยู่ในลานคริสต์มาสนั้นจะใช้จุดนี้เป็นจุดถ่ายภาพที่ สวยงามมากเลยนะครับ เขาสามารถที่จะถ่ายให้ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ทำเป็นกรอบรูป แล้วก็นำกลับไป โชว์ไว้ในบ้านหรือว่าในตู้โชว์ได้เลยนะครับ ครับหลายๆมุมหลายๆจุดเป็นจุดเช็คอิน ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่อยู่ในอำเภอภูเรือนั้นได้ร่วมกัน จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็มีป้ายบอกนะครับจุดนี้หลายๆจุดนี่ครับมีป้ายบอกหลายๆให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบกันนะครับ จุดเช็คอินจุดถ่ายภาพ มีมากมายนะครับตระการตาเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะมาชมในช่วง กลางวัน กลางคืนหรือว่าในช่วงตอนเช้านะครับที่พระอาทิตย์กำลังขึ้น หรือว่าตอนเย็นที่พระอาทิตย์กำลังตกนะครับผมว่าบรรยากาศแต่ละ ยามแต่ละเวลานั้น บรรยากาศแตกต่างกันไปเลยนะครับ ผมก็ได้มีครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาถ่ายทำในช่วงเช้าๆโอ้โหพระอาทิตย์กำลังขึ้น โอ้อากาศดีมากนะครับมีหมอกปกคลุมสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ พระอาทิตย์จะตกดินก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับที่ ไม่มีแสงเงาของพระอาทิตย์นะครับเราจะได้ภาพมุม ที่มีความคมชัดชัดเจนมากเลยนะครับ ด้านหลังนั้นนะครับเมืองทะเลแห่งภูเขาสุดหนาวในสยาม อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับสวยงามมาก นะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับในช่วงวันหยุดหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ ช่วงปีใหม่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะมาเที่ยวหรือว่าเดินทางผ่านมา เส้นทางอำเภอภูเรือนี้นะครับ สามารถที่จะแวะเข้ามา รับชมสวน ต้นคริสต์มาสที่สวยๆนะครับที่มาจัดวางไว้อยู่ตรง ลานแสดง ต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่สิบเอ็ดนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ จัดงานนั้นมีระยะเวลายาวนานมากเลยนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกนั้นความสวยงามของต้นคริสต์มาสนั้น โอ้โหสวยงามเต็มที่นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมาเร็วนะครับ เราก็จะได้ความสวยงามนั้นแบบสมบูรณ์แบบเต็มที่เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมถ้า ท่านผู้ชม มองหาที่พักนะครับผมก็ทำคลิปไว้มากมายเลยนะครับ สำหรับคลิปเที่ยวภูเรือนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อาจจะลืมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับและเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ